ครับสู้ๆครับ <laughs> จ็อกเข้าเส้นชัยรอๆนะห้ามเดิน <laughs> สู้ๆครับสู้ๆครับ <laughs> ยิ้มให้กล้องหน่อย
Hello from Philippines.
สู้ๆอ๋อ
Fun.
สู้ๆสู้ๆครับ สู้ๆครับใกล้ถึงเส้นแล้วห้ามเดินเข้าเส้นนะเดี๋ยวไม่สวย <laughs> ไม่ไหวแล้ว
แดดอ่ะ
hamstring หรือเมาแดด
เหมือนจะเป็น heat stroke มันแบบ
อ๋อ heat stroke แปลว่าร้อนแดดร้อนแดดเมาแดด
ใช่ไม่ชอบแดด
กินน้ำเยอะๆทำไมไม่พกเป๋า trail ได้พกป่ะ
คือพกน้ำแต่ด่านสุดท้ายน้ำเขาหมดก็ไม่ได้เติม
อ๋อก็เลยไม่ได้เติมสู้ๆหน่อยก็เดินหลบลมไปหน่อย
ได้ยัง
อีกประมาณ800 เมตรถ้าอยู่ตรงนี้นะก็ถือว่าหนักอยู่นะ
เขาบอกมี5 กิโลตั้งแต่
สู้ๆครับสู้ๆครับใกล้ถึงแล้ว <laughs> ห้ามเดินเข้าเส้นนะเดี๋ยวไม่สวย <laughs> โอเค สู้ๆครับสู้ๆ สู้ครับสู้ๆครับ <laughs> ห้ามเดินเข้าเส้นนะเดี๋ยวไม่สวยวิ่งเข้าเส้นวิ่งเข้าเส้นจะได้สวยๆสู้ครับสู้ๆครับใกล้ถึงแล้วอีกโลหนึ่ง <laughs> ห้ามเดินเข้าเส้นนะ สู้ๆครับพี่สู้ๆใกล้ถึงแล้ว <laughs> อีกโลเดียวอีกโลเดียว ห้ามเดินนะเดี๋ยวไม่รอ <laughs> สู้ๆครับใกล้ถึงแล้ว <laughs> ห้ามเดินเข้าเส้นนะเดี๋ยวไม่รอเดี๋ยวไม่สวย
จะไหวไหมอ่ะ
<laughs> สู้ๆครับใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว <laughs> ห้ามเดินเข้าเส้นนะเดี๋ยวไม่สวย <laughs> สู้ ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว <laughs> โห50 โล โหดมากโหดมากสู้ๆครับพี่สู้ๆครับใกล้ถึงแล้วอีกโลเดียวโอ้รุ่น40ด้วยระยะ40จ็อกเข้านะพี่จะได้รูปสวย
ซ้ายเลี้ยวเข้าเลยใช่ไหม
ใช่อีกโลเดียวเลี้ยวซ้ายก็อีก800 เมตร <laughs> ห้ามเดินเข้าเส้นนะเดี๋ยวไม่สวยไม่หล่อ <laughs> เราอย่าให้เขารู้ว่าเราเดิน <laughs> สู้ๆครับสู้ๆครับ <laughs> ห้ามเดินเข้าเส้นนะเดี๋ยวรูปไม่สวย <laughs> ชิดขวาเลยก็ดีเพราะว่าจะได้เจอรถ สู้ๆครับโอ้โหเก่งมากเลยห้ามเดินเข้าเส้นนะเดี๋ยวไม่สวย <laughs> อีกโลเดียวสู้ๆอีกสู้ๆนี่เลี้ยวขวาก็เลี้ยวซ้ายแล้ว
โลเลยเหรอ
<laughs> สู้ๆครับจะถึงแล้ว <laughs> ห้ามเดินเข้าเส้นนะเดี๋ยวรูปไม่สวย <laughs> อีกโลเดียวอีกโลเดียวอีกโลเดียว
ตั้งโลนึง
ใช่โลเดียวนิดเดียวเองโหวิ่งมาตั้ง24แล้ว อีกโลเดียวอีกโลเดียว ห้ามเดินเข้านะเดี๋ยวรูปไม่สวย <laughs> สู้ๆสู้ๆอีกโลเดียวครับอีกโลเดียว อีกโลเดียวใกล้ถึงแล้ว โอ้ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยอีกโลเดียวจะถึงแล้ว <laughs> โอ้ลงกี่โล50 โล โอ้อีกโลเดียวพี่ออกขวาแล้วก็ออกซ้ายก็เข้าแล้วอีกโลประมาณ 1.1 โล สู้ๆพี่สู้ๆใกล้ถึงแล้ว <laughs> ลงกี่โล25
นิดเดียว
อีกโลเดียวอีกโลเดียวห้ามเดินเข้าเส้นนะเดี๋ยวรูปไม่สวย <laughs> สู้ๆครับสู้ๆโอ้ลง VIP กี่โลเอ่ย50 โล
อีก2 โลครับ
โอ้ประมาณอีกโลกว่าก็ถึงแล้วครับ <laughs> สู้ๆครับไหวไหมเอ่ย <laughs> โอ้25 โล เป็นตะคริวเหรอเลยเจ็บ
ใช่
เจ็บใช่ไหมโอ้เจ็บเจ็บเดินเอาครับอีกโลครึ่งอีกโลครึ่ง สู้ๆครับพี่50 โล อีกประมาณโลครึ่ง ใช่ตรงแล้วก็ขวาแล้วก็ซ้ายถนนใหญ่ก็ออกขวาแล้วก็ไปหน่อยหนึ่งก็เลี้ยวซ้ายเลยครับ สู้ๆครับครับสู้ๆครับ <laughs> อีกโลครึ่งอีกโลครึ่ง
ขาจะไม่ไหวแล้ว
<laughs> ขาตึงเลยใช่ไหม อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึงเนี่ยไปถึงถนนใหญ่เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเข้าแล้ว <laughs> โอ้ย ขาตึงใช่ไหม โอเคโอเคอย่างนี้แหละระยะมันไกลเทลด้วย สู้ๆครับ อีกโลครึ่งก็ถึงแล้ว
การ50แล้วนะ
มีเลทบ้าง เดี๋ยวสัมภาษณ์พี่หลอดดีกว่าพี่หลอดพี่หลอดพี่หลอดสวัสดีครับพี่หลอด
ครับสวัสดีครับ
เนี่ยคาแรง จากสระแก้ว
พี่หลอนก็ได้ซ้อมโดนพี่หลอดเลยพัง
พี่หลอดเข้าที่3
ที่สามครับที่สามรุ่น
ปกติพี่หลอดต้องมาที่หนึ่ง
อ๋อ overall